คำพูดของเย่เฉินทำให้ร่างกายของหยุนรู่เกยยกขึ้น เมื่อเกิดการระเบิดเธอคาดว่าการตายของเย่เฉินจะแน่ใจด้วยแววตาที่เธอแลกเปลี่ยนกับเขา แต่ตอนนี้เย่เฉินได้เปลี่ยนเสื้อผ้าและยืนอยู่ตรงหน้าตัวเองโดยไม่เป็นอันตรายและด้วยลมดาวเพียงครั้งเดียวเขาก็สามารถจับร่างกายของเขาให้มั่นคงได้ ความแข็งแกร่งนี้มีมากกว่าหนึ่งอาณาจักรที่แข็งแกร่งกว่าตัวเขาเอง แม้ว่าในความเห็นของเธอความแข็งแกร่งของเย่เชนยังคงห่างไกลจากอี้ยิ่งหลอดอย่างแน่นอนประเด็นคือเย่เชนอายุเพียง 28 ปีในปีนี้ ในขณะที่พระเจ้า WU เฟยันมีอายุ 400 ปีแล้ว หากแนวโน้มนี้ยังคงดำเนินต่อไปเย่เชนจะสามารถตามทันในไม่ช้า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจเล็กน้อยในใจเพราะในความคิดของเธอเธอยังมีเวลาอีก2 ปีที่จะมีชีวิตอยู่และฉันกลัวว่ามันจะเป็นความฝันของคนโง่ที่จะได้เห็นความแข็งแกร่งของเย่เชนที่บทขยี้ WU เฟยันในช่วงเวลาสั้นๆ เย่เฉินไม่รู้ว่าจิตใจของหยุนรูชเต็มไปด้วยความคิด ร่วมกับลินวาเนอร์เขานำยุนระที่ได้รับบาดเจ็บไปที่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เบามีเพียง2ที่นั่งดังนั้นเย่เฉินจึงไม่แน่ใจ 100% เกี่ยวกับยุนระดังนั้นเขาจึงปล่อยให้ลินวาเนอร์กลับไปที่วิลล่าด้วยตัวเองและขอให้ฮง WU นำเฮลิคอปเตอร์อีกลำมาและพายุนระกลับไปที่วิลล่าระดับกลางในเฮลิคอปเตอร์อีกลำเมื่อถึงจุดนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนรุ่งสางเย่เชนสั่งให้ฮง WU รักษาชองเอวิซิสทั้งหมดไว้ภายใต้การดูแลจากนั้นก็นำยุนระเข้าไปในวิลล่ากับเขา ลินวาเนอร์กำลังรออยู่ภายในวิลล่าแล้วเย่เฉินพาทั้งสองคนไปที่ห้องใต้ดินและจัดโซฟาตัวเดียวให้หยุนรุชซึ่งได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะนั่งตรงข้ามกับเธอกับหลินว่านเอ๋อ หลังจากนั่งลงเย่เฉินถามเธอว่าหยุนรุชทำไมคุณถึงมาที่จินหลิง ยุนระพูดตามความจริงว่ากลับไปหาเมอ เย่เดิมทีฉันได้รับคำสั่งให้ค้นหาที่อยู่ของมิสลินในตะวันออกไกลเมื่อไม่กี่วันก่อน WU เฟยันสั่งให้ฉันมาที่จินลิ่งเพื่อแอบสอดแนมลุงฉางเชงดังนั้นฉันจึงรีบมาที่นี่ในชั่วข้ามคืน เย่เฉินถามอีกครั้งว่าทำไมอูเฟยหอยานถึงขอให้คุณสอดแนมลุงฉางเซิงอย่างลับๆยุนรูเก้กล่าวว่าเธอสงสัยว่าชางเชงโบมีเจตนาเบี่ยงเบนเพราะเธอรู้ว่าชางเชงโบได้รับอาวุธวิเศษอย่างน้อย2อย่างแต่ชางเชงโบบอกเธอเพียงว่าเขาได้รับอาวุธวิเศษเพียงชิ้นเดียว ยุนรูเก้กล่าวเสริมว่าเธอบอกว่าเธอพบว่าเส้นทางการเคลื่อนไหวของชางเชงโบไปที่ภูเขาทันทีหลังจากที่เขาออกมาจากถนนโบราณและเธอยังติดตามข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตของจินลิ่งและเห็นว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงมากในจินลิ่งในวันนั้นบนภูเขาที่ชางเชงโบไปและกรมอุตุนิยมวิทยาจินหลิงยังได้ออกคำเตือนเธอสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกับอาวุธวิเศษที่ชางเชงโบได้รับแต่ชางเชงโบบอกเพียงว่าเธอได้รับ New Trigger เท่านั้น ฉันเดาว่ามันเป็นตอนที่ลุงฉางเซิงกำลังใช้อาวุธวิเศษที่คุณขายให้เขานายเย่ที่ WU เฟยันรู้เรื่องนี้และเขาจงใจปกปิดมันซึ่งเป็นสาเหตุที่เขาทำให้ WU เฟยันสงสัย เย่เชนขมวดคิ้ว WU เฟยันคนนี้ติดตามเวลาจริงๆไม่เพียงแต่เธอเชี่ยวชาญวิถีการเคลื่อนไหวของคุณเท่านั้นแต่เธอยังรู้วิธีใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อตรวจสอบข้อมูล3ทางเพื่อช่วยในการตัดสิน ยุนรูเก้พยักหน้าและกล่าวว่า WU เฟยานทันสมัยอยู่เสมอไม่เพียงแต่เธอมีระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมของเธอเองเท่านั้นเธอยังได้พัฒนาซอฟต์แวร์การสื่อสารที่เข้ารหัสเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกรู้ตัวตนและเพศของเธอเธอยังใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงเพื่อทำให้ผู้คนสับสนเมื่อเธอใช้ซอฟต์แวร์การสื่อสารเท่าที่ฉันรู้เธอมักจะใช้อินเทอร์เน็ตและจับตาดูแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตที่สำคัญทั้งหมด เย่เฉินพยักหน้าและถามอีกครั้งว่าแล้ว WU เฟยันใช้อะไรเพื่อให้ได้วิธีการเคลื่อนไหวของคุณ ยุนรูเก้หยิบโทรศัพท์มือถือที่ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ออกมาและพูดว่านี่คือโทรศัพท์มือถือที่พัฒนาโดย Broken King Society โดยเฉพาะสำหรับเราซึ่งมีฟังก์ชันกำหนดตำแหน่งแบบเรียลไทม์และอัปโหลดพิกัดตำแหน่งของเราไปยังเซิร์ฟเวอร์แบบเรียลไทม์ เย่เฉินยิ้มด้วยความหวาดกลัวและพูดว่าถ้าอย่างนั้น WU เฟยันต้องมีคืนที่ทรมานมากเพราะไม่นานหลังจากที่เอ็กเชอร์ฉางกิ้งเพิ่งมาถึงแวนลิววิลล่าสัญญาณที่นั่นถูกปิดกั้นโดยฉันและเอิลทั้งสองก็สูญเสียที่อยู่ของพวกเขาในเวลาเดียวกันดังนั้นเธอจึงต้องนอนไม่หลับ ยุนรูเก้พยักหน้าเล็กน้อยในเวลานั้นโทรศัพท์มือถือของฉันไม่มีสัญญาณใดๆเช่นกันฉันคิดว่า WU เฟยันควรวิตกกังวลมากเนื่องจากตัวละครของเธอเธอจะส่งคนไปหาจินลิ่งเพื่อค้นหาสถานการณ์ในเวลาที่สั้นที่สุด เย่เฉินยิ้มมันยากที่จะส่งเอิลที่สี่ไปด้วยเหรอ ยุนระส่ายหัวฉันไม่คิดอย่างนั้นตั้งแต่ลุงฉางเซิงถูกฆ่าตายและฉันก็หายตัวไป3 ใน 4เขาก็หายไป เย่เฉินพูดขึ้นและถามเธอว่าด้วยบุคลิกของเธอเธอจะมาหาจินหลิงด้วยตัวเองหรือไม่ ไม่ยุนระส่ายหัว WU เฟยันระมัดระวังอย่างยิ่งเธอจะไม่ออกมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ต้องพูดถึงเธอมีอาวุธนักฆ่าที่ถูกปิดผนึกมา100 ปี เย่เชนและลินวาเนอร์ต่างก็ประหลาดใจมากและถามเธออย่างพร้อมเพรียงกันว่าแอร์พนักฆ่าอะไร หยุนรู่เกอพูดตามความจริงว่าบนผิวน้ำเอิลทั้งสี่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในสมาคมชิงที่แตกสลายนอกเหนือจากอูเฟยหอยานแต่ในความเป็นจริงเหนือเรายังมีสภาผู้อาวุโสมีผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่3คนในสภาผู้อาวุโสทั้ง3คนนี้ล้วนเป็นสมาชิกของครอบครัวของอูภักดีต่ออูเฟยหอยานมากในขณะที่ได้รับความไว้วางใจอย่างลึกซึ้งจาก WU เฟยันและพวกเขาอยู่อย่างสันโดษมานานกว่า100 ปีความแข็งแกร่งของพวกเขาอยู่เหนือพวกเรา4คนและพวกเขาก็ใกล้จะเปิดวังยาโคลน เปิดวังยาโคลน เย่เฉินขมวดคิ้วและถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากเปิดวังยาโคลน ยุนรูเก้ถามด้วยความประหลาดใจว่านายเย่แข็งแกร่งมากเขาไม่รู้ประโยชน์ขององค์การเปิดวังยาโคลนเหรอ เย่เฉินส่ายหัวฉันรู้แค่ว่ามีวังยาโคลนแต่ฉันไม่รู้ว่าควรเปิดอย่างไรและไม่มีคำอธิบายที่เกี่ยวข้องในวิธีการเพาะปลูกที่ฉันรู้ ยุนราอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเมื่อเย่มีความแข็งแกร่งอย่างมากโดยไม่ต้องเปิดวังยาโคลนมันไม่น่าเชื่อจริงๆพูดอย่างนั้นเธอรีบอธิบายว่าตามที่ WU เฟยันผู้ปลูกฝังการเปิดวังยาโคลนนั้นเหมือนกับผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ที่เปิดแดนเชียนซึ่งเป็นการก้าวกระโดดไปสู่ความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่เมื่อเปิดวังยาโคลนความแข็งแกร่งอายุยืนความรู้สึกทั้งหมดจะได้รับการปรับปรุงอย่างมาก เย่เฉินตกใจในใจแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็ไม่ได้ที่จะถอนหายใจเขาคิดว่าคัมภีร์เก้าส่วนสวรรค์เป็นสมบัติสูงสุดขององค์การเพาะปลูกอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคัมภีร์เก้าส่วนสวรรค์เป็นเพียงวิธีการเพาะปลูกสำหรับผู้ปลูกฝังก่อนที่พวกเขาจะเปิดวังยาโคลน หากจะเปรียบเทียบเส้นทางการเพาะปลูกกับการสำรวจทะเลที่เต็มไปด้วยดวงดาวของจักรวาลส่วนของพระคัมภีร์สวรรค์เก้าส่วนอาจยังไม่แอตกออกจากโลกและบางทีเพียงแค่เปิดวังยาโคลนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าสู่อวกาศในความหมายที่แท้จริงของคำแล้วเริ่มสำรวจจักรวาล สิ่งที่ดีคือความรู้ในคัมภีร์สวรรค์เก้าส่วนนั้นซับซ้อนมากไม่เพียงแต่มีศิลปะลับฮวงจุ้ยไอชิงและบากวาเท่านั้นแต่ยังมีรูปแบบการเล่นแร่แปรธาตุและการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งชดเชยการขาดการเพาะปลูกเอง ถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของตัวเองก็กลัวว่าจะไม่สามารถเอาชนะเอ็กเชอร์ฉางกิ้งนั้นได้ เย่เฉินจึงถามเธอว่า WU เฟยันเปิดวังยาโคลนของเธอหรือยัง มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ยุนระพูดโดยไม่คิดเลยว่า WU เฟยันเปิดวังยาโคลนของเธอเมื่อ100 กว่าปีก่อนและเมื่อเปิดแล้วความแข็งแกร่งของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เธอจึงเลือกคน3คนที่มีคุณสมบัติแข็งแกร่งที่สุดจากสภาผู้สูงอายุและให้พวกเขาปิดตัวลงเป็นเวลา100 ปีเพียงเพื่อมุ่งเน้นไปที่การเปิดวังยาโคลน เย่เฉินกำลังยุ่งอยู่กับการถามว่าทั้ง3คนนี้ประสบความสำเร็จหรือไม่ ยุนรักกล่าวว่ากันว่าในอีก1 หรือ 2 ทศวรรษพวกเขาจะประสบความสำเร็จและ WU เฟยันยังสัญญากับเราว่าหลังจากผู้อาวุโสทั้ง3ประสบความสำเร็จในการเปิดวังยาโคลนและประสบความสำเร็จเธอจะปล่อยให้พวกเรา4คนเข้าสู่ความสันโดษและสอนวิธีการเปิดวังยาโคลนแต่ฉันไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เรารอคอยคือการหลอกลวงทันที เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ยุนรูเก้กำกำปั้นของเขาและพูดอย่างไม่พอใจว่าเมื่อพูดถึงวังยาโคลนฉันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องบอกนายเย่ตามความจริง เมื่อเย่เฉินเห็นสีหน้าของหยุนรูเกอหันไปทางท้ายเรือคิ้วของเขาถักเล็กน้อยและเขาพูดว่ามันคืออะไรคุณพูด ยุนรักกัดฟันและพูดว่า WU เฟยันบอกว่ามันอันตรายสำหรับเราสี่คนที่จะไปปฏิบัติภารกิจและเธอกังวลว่าเราจะเสียชีวิตหากเราพบผู้ปลูกฝังที่ทรงพลังดังนั้นเธอจึงใช้เวลาหลายปีในการก่อตัวที่เป็นความลับและทรงพลังอย่างยิ่งในตัวเราทั้งสี่คนเหตุผลที่ลุงฉางเซิงพูดในวันนี้ในวินาทีสุดท้ายว่าเขาจะเปลี่ยนร่างเพื่อแก้แค้นนายเย่เป็นเพราะสิ่งนี้ณจุดนี้ยุนรูเก้พูดอย่างไม่พอใจว่าแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันไม่ใช่การก่อตัวเพื่อรักษาเศษซากของจิตวิญญาณของเราเลยแต่เป็นขบวนการทำลายตัวเองที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยหลังจากได้ยินสิ่งนี้ไม่น่าแปลกใจที่เอ็กเชอร์ฉางกิ้งขอความเมตตาจากฉันในตอนแรกแต่กลายเป็นความตายที่ท้าทายเมื่อมันสำคัญดังนั้นเขาจึงคิดว่าเขาสามารถเปลี่ยนร่างกายของเขาเพื่อเข้ายึดครองร่างกายได้จริงๆ ยุนรูเก้กวาดริมฝีปากของเธอมองไปที่เย่เชนและพูดอย่างตรงไปตรงมาฉันไม่ได้ซ่อนตัวจากเมื่อ เย่ในวังยาโคลนของฉันฉันก็มีรูปแบบที่เหมือนกันและฉันคิดว่าพลังของมันจะไม่เลวร้ายไปกว่าของชางเชงโบแม้ว่าฉันจะไม่มีพลังงานทางวิญญาณในร่างกายของฉันตอนนี้แต่ฉันไม่สามารถเปิดใช้งานได้แอร์ละมันก็ไม่ทรงพลังเท่ากับในร่างกายของฉันแม้ว่าฉันจะไม่มีออร่าในร่างกายของฉันและไม่สามารถเปิดใช้งานได้และฉันก็ไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้นฉันไม่สามารถรับประกันได้ว่า WU เฟยันมีวิธีเปิดใช้งาน สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แม้ว่าเธอจะสามารถเปิดใช้งานการก่อตัวในร่างกายของคุณได้แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดใช้งานจากระยะไกลใช่ไหม ยุนระพยักหน้ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดใช้งานจากระยะไกลแต่ถ้าเธอส่งผู้อาวุโส3คนออกไปแล้วบอกผู้อาวุโสทั้ง3ถึงวิธีการเปิดใช้งานการก่อตัวฉันก็กลัวว่าฉันจะกลายเป็นซุปเปอร์บอมที่ไม่เสถียรรอบตัวคุณ เย่เฉินขมวดคิ้วและถามเธอว่าคุณคิดว่าความน่าจะเป็นของ WU เฟยันที่ส่งผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่3คนคืออะไร ยุนรูเก้คิดสักครู่และพูดด้วยความมั่นใจว่าจากสิ่งที่ฉันรู้เกี่ยวกับเธอ 100% จริงเหรอคะ เย่เฉินสบตาเขาและพูดว่าอย่างที่ท่านบอกว่าผู้อาวุโสทั้ง3คนนี้อยู่อย่างสันโดษในอีก 10-20 ปีพวกเขาจะสามารถเปิดวังยาโคลนได้ถ้าเราปล่อยพวกเขาออกไปตอนนี้มันจะขัดขวางการเพาะปลูกของพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราพยายามปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างสันโดษต่อไปในภายหลังฉันกลัวว่ามันจะทำให้พวกเขาล่าช้าไปอีกนานการสูญเสียที่จับต้องไม่ได้นั้นใหญ่มากเธอจะเต็มใจที่จะปล่อยมันไปหรือไม่ อัญประกาศคู่ หยุนรูชพูดอย่างจริงจังว่านายเย่อู่เฟยหอยานต้องทนทุกข์ทรมานกับความโง่เขลาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอคิดว่าทหารที่ตายแล้วว่าจะสามารถฆ่าตระกูลอันได้คิดว่าองครักษ์ของไพรมัสจะสามารถจับตัวมิสหลินได้แต่ล้มเหลว2 ครั้งติดต่อกันจากนั้นเธอก็เรียนรู้จากบทเรียนเรื่องความโง่เขลา2 ครั้งและส่งเอลทั้ง4คิดว่าเจี้ยนกุงโบจะสามารถค้นหาสิ่งที่ผิดปกติเกี่ยวกับยามพริมุสในไซปรัสแต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าเจี้ยนกุงโบจะถูกทุบตีด้วยปืนใหญ่ป้องกันอย่างใกล้ชิด เธอคิดว่าด้วยชางเชงโบในแสงสว่างและฉันในความมืดเธอจะสามารถฆ่าครอบครัวแอนได้อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เธอก็ล้มเหลวเช่นกัน ในสถานการณ์เช่นนี้เธอจะส่งผู้อาวุโสทั้ง3คนไปกำจัดผลพวงทั้งหมดอย่างแน่นอนเพราะผู้อาวุโสทั้ง3คนคือไพ่ทรัมป์ใบสุดท้ายของเธอ ถ้าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่3คนสามารถแก้ปัญหาได้ถ้าผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่3คนแก้ไม่ได้ฉันก็กลัวว่าเธอจะละทิ้งรังและหนีไปตลอดชีวิตเท่านั้น ลินวาเนอร์ถามโดยไม่รู้ตัวว่าแล้วผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่3คนแข็งแกร่งแค่ไหนคุณชัดเจนไหม ยุนรูเก้กล่าวว่าคุณหลินอันที่จริงฉันไม่เคยพบผู้อาวุโสทั้ง3คนพวกเขาอยู่อย่างสันโดษตั้งแต่ฉันเข้าร่วมสมาคมทำลายชิงแต่ตามที่ WU เฟยานเมื่อพวกเขาอยู่อย่างสันโดษความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เทียบเท่ากับชางเชงโบก่อนคืนนี้กล่าวคือ3คนนี้แข็งแกร่งกว่าฉันเมื่อ100 ปีก่อนและหลังจากความสันโดษ100 ปีความแข็งแกร่งของพวกเขาจะต้องดีขึ้นอย่างมากอีกครั้ง พวกเราทั้ง4คนไม่เท่าเทียมกับพวกเขาโดยธรรมชาติ สีหน้าของเย่เฉินและหลินว่านเอ๋อเปลี่ยนไปทันที ตามคำพูดของยุนรักความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสทั้งสามจะต้องสูงกว่าจำนวนเขาทั้งสี่ด้วยระยะขอบขนาดใหญ่แอละมันจะยากมากที่จะจัดการกับหนึ่งในนั้นเพียงอย่างเดียวและหากทั้งสามคนนี้ทำงานร่วมกันความแข็งแกร่งของพวกเขาจะประเมินค่าไม่ได้ เย่เฉินรู้ด้วยว่าเขาสามารถเอาชนะฉางเซิงโบได้แต่เขาไม่สามารถเอาชนะผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์การเพาะปลูกมากกว่าฉางเซิงโบ100 ปีนับประสาอะไรกับผู้อาวุโสทั้งสาม ลินวาเนอร์มองไปที่เย่เชนในเวลานี้และพูดว่ากงจี้ถ้า WU เฟยันปล่อยให้ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามคนออกไปจริงๆทาสของฉันกังวลว่าหมัดทั้งสองของกงจี้จะไม่สามารถเอาชนะหกมือได้เพื่อความปลอดภัยทำไมคุณไม่ออกจากจินลิ่งสักพักเพื่อหลีกเลี่ยงพายุ ผู้อาวุโส3คนด้วยกันแม้แต่ WU เฟยันก็พบว่ามันยากที่จะชนะและคุณยังไม่ได้เปิดวังยาโคลนของคุณดังนั้นถ้าคุณอยู่ในจินลิ่งเมื่อผู้อาวุโสทั้งสามมาถึงฉันกลัวว่ามันจะยากที่จะออกไป เย่เฉินไตร่ตรองสักครู่และส่ายหัว มันง่ายสำหรับฉันที่จะจากไปครอบครัวของปู่ย่าตายายของฉันจะจากไปได้อย่างไร พวกเขามีเป้าหมายใหญ่เช่นนี้และอาจมีผู้ให้ข้อมูลจากสมาคมชิงที่แตกสลายอยู่ข้างใน Broken King Society กำลังก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตของพวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะหลบหนีไปอย่างไรไม่มีทางที่พวกเขาจะหลบหนีการไล่ล่าของผู้อาวุโสทั้งสามคนได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เชนก็ถามยุนราว่าคุณรู้เรื่องพ่อแม่ของฉันมากแค่ไหน คุณรู้ไหมว่าทำไม WU เฟยันยังต้องฆ่าครอบครัวปู่ย่าตายายของฉันหลังจาก 20 ปี ยุนราพูดตามความจริงว่านายเย่ฉันรู้แค่ว่าพ่อแม่ของคุณได้รับความลับขององค์การมีอายุยืนยาว19ก่อน WU เฟยันนั่นคือเหตุผลที่ WU เฟยันขอให้ลุงฉางเชงไล่ล่าและฆ่าพ่อแม่ของคุณเมื่อ 20 ปีก่อนนะว่าทำไมเขาถึงยังต้องการฆ่าครอบครัวปู่ย่าตายายของคุณหลังจาก 20 ปีฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เย่เฉินขมวดคิ้วและถามเธอว่าความลับขององค์การมีอายุยืนยาวฉันได้ยินเอ็กเชอร์ฉางกิ้งพูดถึงเรื่องนี้ 2-3 ครั้งความลับขององค์การมีอายุยืนยาวนี้คืออะไรกันแน่ ยุนรูเก้ส่ายหัวฉันไม่รู้เหมือนกันความลับของชีวิตนิรันดร์เป็นเพียงคำพูดของ WU เฟยันแต่สิ่งที่เราสี่คนไม่แน่ใจ เย่เฉินผิดหวังเล็กน้อยเขายังไม่สามารถรู้ได้ว่าความลับขององค์การมีอายุยืนยาวคืออะไรซึ่งนำไปสู่ความบาดหมางระหว่างพ่อแม่ของเขากับ WU เฟยันและเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไม WU เฟยันถึงพยายามขับไล่ครอบครัวของปู่ย่าตายายของเขาให้สูญพันธุ์หลังจาก 20 ปี ที่ด้านข้างลินวาเนอร์จำอะไรบางอย่างได้และรีบถามว่าที่อยู่อาศัยในปัจจุบันของสมาคมชิงที่แตกสลายอยู่ที่ไหนกันแน่ ยุนรูเก้กล่าวว่ามันอยู่ใต้ดินบนเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในอเมริกาใต้ใกล้กับแอนตาร์กติกเซอร์เคิลแต่ฉันไม่แน่ใจในพิกัดที่แน่นอนปรมาจารย์ชาวอังกฤษคอยปกป้องเรามาโดยตลอดเราจะออกมานั่งเครื่องบินทะเลหรือเรือดำน้ำขนาดเล็กไปยังอาร์เจนตินาก่อนแต่เราต้องกลับไปที่อาร์เจนตินาก่อนอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือเรือดำน้ำเราไม่สามารถเห็นทิวทัศน์ภายนอกได้และเมื่อเราขึ้นเกาะเราไม่ได้รับอนุญาตให้พกพาเครื่องมือที่ทันสมัยเช่นโทรศัพท์มือถือ ยุนรูเก้กล่าวเสริมว่าแต่มันควรจะอยู่ใกล้วงกลมแอนตาร์กติกและถ้าเรามองอย่างระมัดระวังและแยกแยะทีละคนมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหามัน เย่เฉินส่ายหัวฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะจัดการกับผู้อาวุโสทั้งสามคนในตอนนี้อย่างไรดังนั้นฉันจะยังหาที่ซ่อนของ Broken Clear Society ได้อย่างไร ลินวาเนอร์รีบแนะนำว่ากองจี้ทำไมคุณไม่พิจารณาคำแนะนำของทาสของฉันและปล่อยให้จินลิ่งรีบหลบภัยหรือถ้าคุณทำไม่ได้ให้พาครอบครัวของปู่ย่าตายายไปด้วย ฉันสันนิษฐานว่าไม่มีใครในครอบครัวใกล้ชิดของปู่ย่าตายายของคุณจะสมรู้ร่วมคิดกับสมาคมทำลายราชวงศ์ชิง แต่น่าจะเป็นชาวต่างชาติของครอบครัวดังนั้นคุณสามารถพาครอบครัวแอนออกไปได้ในช่วงระยะเวลาขอองค์การควบคุมการรั่วไหลของข้อมูลอย่างเข้มงวดและไม่อนุญาตให้พวกเขาติดต่อกับโลกภายนอก ความปลอดภัยควรยังคงรับประกัน อัญประกาศคู่ ไม่ สิ่งแรกที่ฉันต้องการทำคือดูแลครอบครัวและเพื่อนของฉัน ถ้าฉันจากไปจะไม่มีใครสามารถรับประกันความปลอดภัยของพวกเขาได้ไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าฉันจากไปฉันจะไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้หากอีกฝ่ายค้นพบตัวตนของฉันและขจัดความเกลียดชังของพวกเขาที่มีต่อครอบครัวและเพื่อนของฉัน เย่เฉินกล่าวเสริมว่า นอกจากนี้ฉันไม่สามารถอนุญาตให้ทุกคนไปกับฉันในการหลบหนีได้ใช่ไหม เดิมทีฉันยังอยู่ในเงามืดในสถานที่ของ WU เฟยันดังนั้นถ้าฉันทำการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ฉันจะไม่เชิญตัวเองเข้ามาโดยไม่มีการต่อสู้หรือไม่ ลินวาเนอร์เป็นห่วงและกล่าวว่าเจ้านายของฉันอเมริกาใต้อยู่ไกลแต่ผู้อาวุโสทั้งสามได้รับความไว้วางใจจาก WU เฟยันเมื่อพวกเขาออกจากภูเขา WU เฟยันจะขอให้พวกเขามาที่จินลิ่งโดยเร็วที่สุดและพวกเขาจะมาถึงภายในไม่เกิน 24 ชั่วโมง เย่เฉินเงียบไปนานสีหน้าของเขาเด็ดเดี่ยวมากขึ้นและเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าฉันไม่ได้จากไป ครอบครัวแอนก็ไม่ต้องจากไปเช่นกันตั้งแต่เธอ WU เฟยันได้ตั้งเป้าไปที่จินลิ่งฉันจะร้องเพลง Empty City Tactic ให้เธอฟัง ฉันอยากดูว่าเธอมีความกล้าที่จะปล่อยให้ม้าของเทอามาหรือไม่